นะครับไม่ว่าคุณจะรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับหรือว่าจะใช้ ในเรื่องของสิทธิ์ของ Hospital นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนนะครับภาครัฐเอางบประมาณเข้าไปในการที่ดูแลให้นะครับเพราะว่าบอกว่าเป็นโรคโรคในโรคป่วยฉุกเฉินนะครับแต่ว่าต่อไปนะครับ ถ้าป่วยเป็นโควิดนะครับ ถ้าอาการไม่หนักรักษาที่นโยบายของกระทรวง สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องข่าว Channel ทุกคนนะครับกับผมณัฐรินทร์ศรีเลิศนะครับวันนี้เรามาคุยกันในช่วงขยายประเด็นข่าวนะครับก็คือเรื่องของการยกเลิกสิทธิในการรักษาพยาบาลฟรีนะครับหรือสิทธิ์ ยูเซป ของโรคโควิดนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้ บอกออกมาแล้วนะครับว่าในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับจะมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะยกเลิกสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลโควิดฟรีนะครับเนื่องจาก จะมีการถอนโรคของโควิดนะครับออกจาก บริการ ยูเซป นะครับบริการ ยูเซป นี่ก็คือสิทธิ์ที่รักษาพยาบาลฟรีสำหรับผู้ป่วยโรคฉุกเฉินนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับถ้าจำกันได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเริ่มมีผู้ติดเชื้อโควิดมากขึ้นนะครับ ซึ่งการประกาศเป็น ยูเซป ของโควิดเนี่ยนะครับทำให้การรับรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลนะครับสำหรับคนที่ป่วยโควิดนะครับสามารถที่จะเข้ารักษาพยาบาลไหนก็ได้นะครับทั้งโรงพยาบาลภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วยนะครับ แต่ว่า ใน ระยะเวลาที่ผ่านมานะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับถ้าเกิดนับจนถึงวันนี้ก็ประมาณสองล้านสี่แสนคนนะครับมีผู้เสียชีวิตไปประมาณ สองหมื่นสี่พัน คนนะครับ ซึ่งงบประมาณที่เราใช้ในการรักษาโควิดนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ฝากฝั่งของในรัฐบาลนะครับก็คือเคยให้ข้อมูลมาแล้วนะครับว่าในช่วงแรกนะครับการรักษาโควิดเนี่ยในช่วงที่ยังเป็นสายพันธุ์จากอู่ฮั่นนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยใช้งบประมาณในการรักษาค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่า ในช่วงนั้นนี่มีผู้ป่วยโควิดนะครับที่ อาการหนักนะครับแล้วก็เข้ารักษาพยาบาลในรักษาพยาบาลทั้งของรัฐและก็เอกชนนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ดูจากงบประมาณของเงินกู้ก็ได้นะครับที่รัฐบาลได้ ใช้งบประมาณเงินกู้นะครับโดยการตั้งงบประมาณนะครับตัวเลข ที่กลมๆนะครับก็คือรวมกันในพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินนะครับทั้งสองฉบับ ก็คือ ฉบับแรกนะครับหนึ่งล้านล้านบาทแล้วก็ฉบับที่สอง ห้าแสนล้านนะครับมีงบประมาณสำหรับโควิดนะครับที่ตั้งไว้นะครับ ในการเป็นงบประมาณสาธารณสุขนะครับก็คือทั้งรักษาแล้วก็วัคซีนด้วยนะครับ ตรงนั้นนะครับก็เป็นส่วนแรกนะครับเงินหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยเราตั้งไป สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ แล้วก็ ห้าแสน ล้านเราตั้งไว้ที่ สามหมื่น ล้านนะครับ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด ในช่วงของสายพันธุ์เดลต้านะครับ ก็มีการใช้งบประมาณไปในส่วนนี้นะครับ มากกว่าวงเงินที่ตั้งไว้นะครับ เราก็ต้องโยกงบประมาณส่วนอื่นนะครับ ที่จะใช้ในการเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ เข้ามาในส่วนของงบประมาณของการรักษาโควิดนะครับ รักษาพยาบาลแล้วก็นำเข้าวัคซีนมานะครับ ทีนี้นะครับประเด็นในเรื่องของการใช้เงินงบประมาณในการรักษาพยาบาลโควิดนี้ที่สูงนะครับ เรื่องนี้นะครับที่ที่ปรึกษาของสบคเองนะครับ ก็คือนายแพทย์อุดมคชินทรนะครับ ท่านก็ออกมาให้คำอธิบายกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับ ว่าในเรื่องของการยกเลิกของ ยู เซป โควิดนะครับ ในส่วนนี้นะครับไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะไม่ดูแลประชาชนนะครับ ท่านย้ำตรงนี้นะครับ ก็คือท่านบอกว่า รัฐบาลยังดูแลแต่ว่าดูแลตามสิทธิ์ที่ประชาชนมีอยู่ ก็คือใครมีสิทธิ์อยู่ที่บัตรทองประกันสังคม หรือว่า บัตรข้าราชการนะครับ สามารถไปรักษาในส่วนที่ตัวเองมีสิทธิ์อยู่ตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าในส่วนที่ประชาชนจะเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ตรงนั้นเนี่ยของภาครัฐเนี่ยจะไม่ได้ไปเข้าไปควบคุมครอบคลุมนะครับ การดูแลในส่วนนี้นะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ในอดีตนะครับโควิดเป็นโรคฉุกเฉินนะครับ ใครป่วยโรงพยาบาลไหน ตรวจพบเชื้อที่โรงพยาบาลไหน มีสิทธิ์ที่จะรักษาในโรงพยาบาลนั้นได้นะครับ ส่งตัวภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้นะครับ ภาครัฐจะเข้าไปดูแลให้นะครับ ไม่ว่าคุณจะรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ หรือว่าจะใช้ ในเรื่องของสิทธิ์ของ Hospital นะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนนะครับ ภาครัฐเอางบประมาณเข้าไปในการที่ดูแลให้นะครับ เพราะว่าบอกว่าเป็นโรคโรคในโรคป่วยฉุกเฉินนะครับ แต่ว่าต่อไปนะครับ ถ้าป่วยเป็นโควิดนะครับ ถ้าอาการไม่หนักรักษาที่นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็บอกแล้วว่ารักษาที่บ้านนะครับ ในลักษณะของ Hospital นะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อเป็น Home Isolation นะครับ ขออภัยครับ ไม่ใช่ Hospital ถ้าเกิดว่าถ้ารักษา ในส่วนของผู้ป่วยหนักนะครับ ก็เข้าไปใช้สิทธิ์ใน โรงพยาบาลที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ตรงนี้ภาครัฐก็กำลังดูแลให้นะครับ อันนี้เหมือนกับ การรักษาพยาบาลโรคทั่วๆไปนะครับ ที่ที่ประชาชนได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ นะครับ ในส่วนในส่วนนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะครับ หมออุดมก็บอกว่า รัฐบาลเนี่ยใช้เงินงบประมาณไปมากจริงๆนะครับ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับ ก็มีการมาทบทวนนโยบายนี้เช่นกันนะครับ ประเทศหนึ่งที่คุณหมออุดมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ก็คือประเทศของประเทศสวีเดนนะครับ ซึ่งประเทศสวีเดนเนี่ยทุกคนก็รู้นะครับว่าเป็นประเทศรัฐสวัสดิการนะครับ แล้วก็ประชาชนเสียภาษีในอัตราที่สูงนะครับ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะเข้ามาดูแลในหลายๆเรื่องนะครับ สวัสดิการการรักษาพยาบาลเป็นเรื่องหนึ่งที่ภาครัฐดูแลนะครับ ตอนนี้เนี่ยประเทศสวีเดนนะครับเพิ่งจะประกาศนะครับในเรื่องของการ ปลดล็อกนะครับว่าการควบคุมโควิดต่างๆเนี่ยนะครับให้ เท่ากับว่าการระบาดเนี่ยเสมือนว่าจบลงแล้วนะครับก็เรียกได้ง่ายๆว่าเออเขาบอกว่าการรักการรักษาผู้ป่วยจากโรคโควิดนะครับจะดำเนินการเหมือนโรคอื่นๆทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ภาครัฐเนี่ยไม่ได้เข้ามา support ในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับอันนี้เป็นเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ได้มีการยกตัวอย่างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการรักษาพยาบาลของโควิดของประเทศไทยนะครับก็ต้องมีการปรับไปสู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือว่าภาครัฐเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปดูแลในส่วนของเป็นเหมือนว่าโรคโรคนี้เป็นโรคป่วยฉุกเฉินอีกแล้วนะครับก็ เริ่มเข้าไปสู่โหมดของการรักษา ที่เคย ทำมากับโรคอื่นๆนะครับนะครับทีนี้นะครับเอ่อ ตรงนี้นะครับไม่ได้มีแต่ฝ่ายที่สนับสนุนเท่านั้นนะครับในเรื่องของการทบทวน นโยบายของ ยูเซป นะครับเป็นเรื่องของ พรรคการเมืองอื่นๆนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็ในพรรคที่กำลังจะ ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งนะครับตั้งประเด็นเป็นเป็นข้อสังเกตนะครับแล้วก็ขอให้รัฐบาลทบทวนนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยนะครับจะมีการยกเลิกสิทธิ์ในการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับในส่วนของโควิดเนี่ยในขณะที่ผู้ป่วยตอนนี้นะครับมันกำลัง อยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับช่วงขาขึ้นเนี่ยก็คือ วันนี้เราจะเห็นนะครับผู้ป่วยโควิดที่ได้รับการยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วนะครับก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับตัวเลขประมาณนี้มา มาหลายวันนะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่ตรวจ เอ ที เค นะครับตอนนี้ตัวเลขก็ขึ้นเป็นหลายพันนะครับ ถ้าเกิดเอาสองอันนี้มารวมกันนะครับก็จะมีผู้ป่วยของโควิดนะครับที่ต้องรับเข้ารับการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักษาพยาบาลที่บ้านรักษาที่ hospital นะครับหรือว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะอยู่ที่หลักหลัก สองหมื่น กว่าต่อวันนะครับ คนที่ คนที่นำเสนอประเด็นว่ารัฐบาลควรจะ ไม่ควรที่จะยกเลิก ยูเซป โควิดนะครับก็มีทั้งคณะทำงานด้านสาธารณสุขของพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็คือคุณสุวดีพันธ์พานิชนะครับท่านก็บอกว่าเออไม่เห็นด้วยนะครับที่รัฐมนตรีสาธารณสุขจะยกเลิก ยูเซป โควิดในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็คือคุณพลภูมิวิวัฒน์ภูมิภูมิประเทศนะครับท่านเป็นสสของภูมิใจไทยนะครับ ก็บอกว่าถ้าเกิดมายกเลิกช่วงนี้นะครับประชาชนเนี่ยอาจจะต้องรับความเสี่ยงนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือรัฐบาลก็จะเอาภาระตรงนี้นะครับ ไปให้กับประชาชนในการที่อาจจะต้องออกค่ารักษาพยาบาลเองเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ในโรงพยาบาลของรัฐเองนะครับก็จะ ต้องรับภาระหนักนะครับกรณีที่ว่ามันมีการระบาดมากขึ้นนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ย จะต้อง โอนสิทธิ์ของตัวเองพยายามจะเข้าไปรักษาที่สถานพยาบาลของภาครัฐนะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าสถานการณ์ตรงนี้ยังไม่ปกติพอที่จะประกาศให้ ให้ยกเลิกสิทธิ์ในการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับในโรคโควิดนะครับ ของคณะทำงานด้านสาธารณสุขของพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็ให้ข้อมูลไว้น่าสนใจนะครับบอกว่าในช่วงนี้ช่วงนี้นะครับช่วงที่ผู้ป่วยโควิดยังเยอะอยู่นะครับถ้าเกิดไปยกเลิกสิทธิ์รักษาผู้ป่วยฟรีนะครับเท่ากับว่าประชาชนที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะไม่ใช้นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะประหยัดค่าใช้จ่ายไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเท่ากับต้องรักษาฟรีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกชนที่เคยทำเตียงทำข้อมูล ไว้สำหรับรองรับคนที่จะเป็นโควิดนะครับ ว่าจะเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลได้นะครับแล้วก็ภาครัฐจะดูแลค่าใช้จ่ายให้นะครับจะหายไปประมาณ สามหมื่น เตียงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูว่าผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ สองหมื่น กว่ากว่าคนทุกวันอย่างเงี้ยนะครับถึงจะบอกว่าทุกคน เกือบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ป่วยหนักนะครับเพราะว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งก็หายได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับอาจจะกักรักษาตัวที่บ้านได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีความสามารถในการที่จะกักตัวเองในที่บ้านได้นะครับอาจจะแบบความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยบ้านอาจจะไม่ได้มีหลายห้องนะครับอาจจะแชร์ห้องกับครอบครัวอยู่ในคอนโดในอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ทางเลือกของประชาชนก็จะลดลงนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายกรณีอย่างนี้นะครับที่เขาจะต้องไป ไปกักตัวไปรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลอาจจะเป็นของเอกชนนะครับเพราะว่าภาครัฐ ความสามารถในการรับอาจจะจำกัดนะครับเพราะว่าผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้ ประชาชนเนี่ยจะมีภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป็นมุมที่ทางสสของพรรคการเมืองสองพรรคนะครับให้ ข้อมูลไว้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ติดตามกรณีนี้นะครับในเรื่องของการนโยบายด้านสาธารณสุขของรัฐบาลนะครับ นะครับทีนี้ตัวอย่างที่ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับที่คุณหมออุดมบอกนะครับก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยหนักนะครับของไทยเนี่ยลดลงนะครับเดิมเราเคยช่วงเดลช่วงเดลต้านะครับสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยเรามีผู้ป่วยหนักโควิดเนี่ยนะครับอยู่ถึงห้าร้อยคนนะครับถึงประมาณ หนึ่งพัน คนก็ก็คือผู้ป่วยเข้ามาตอนนั้นประมาณมีมีบางช่วงถึง สี่หมื่น กว่าคนต่อวันนะครับแล้วกรุงเทพ ห้าพัน คนอะไรเงี้ยนะครับช่วงของที่เราผ่านกันมาในช่วงช่วงของ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ตรงนั้นเนี่ยระบบสาธารณสุขเรารับไม่ไหวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยหนักจากเดลต้าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยลดลงแล้วนะครับแล้วก็โอมิครอนเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยหนักอยู่น้อยมากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งทุกคนก็คือได้รับได้รับวัคซีนแล้วนะครับแล้วก็ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะรับวัคซีนแล้วจากเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มอะไรเงี้ยนะครับก็มีการกระตุ้นแล้วนะครับถ้าเกิดไปรับวัคซีนกระตุ้นนะครับคุณหมออุดมก็เชื่อว่า โอกาสที่จะป่วยหนักน้อยตอนนี้เราก็มีผู้ป่วยหนักนะครับ อยู่ที่ประมาณ หลัก ประมาณหลักห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับหลักร้อยนะครับที่ที่รักษาตัวจากอาการป่วยหนักอยู่ใน ในส่วนของ ของโควิดนะครับ ซึ่งอันนี้นะทำให้ทางสาธารณสุขนะครับก็มีความ สบายใจขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับว่าเออถ้าเกิดว่าคนได้รับวัคซีนแล้วนะครับแล้วก็ สามารถที่จะหายที่จะฟื้นจากโรคของโอมิครอนเนี่ยนะครับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยได้เร็วได้เร็วกว่าที่ที่เคยผ่านมานะครับ นะครับแล้วแต่ว่าคุณหมออุดมเนี่ยก็บอกว่าเออ ถึงจะผู้ป่วย รุนแรงลดลงนะครับประมาณสิบเท่าแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ไม่อยากให้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่อยากให้เกิน สองหมื่น คนต่อวันนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีประชาชนที่ติดนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นผู้ป่วยหนักได้นะครับอันนี้ก็คือความเห็นของที่ปรึกษาสบคนะครับ นะครับทีนี้นะครับเรื่องนี้นะครับก็คงจะต้องดูนะครับดูการตัดสินใจของทางรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็สบคนะครับต่อไปว่าถึงไม่จะมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับว่าจากกระทรวงสาธารณสุขว่าวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับจะมีการลงนามในประกาศนะครับว่าจะยกเลิก ยูเซป ของโควิดเนี่ยนะครับ แต่ว่าถึงเวลาถ้ามีเสียงคัดค้านนะครับจาก ทางนักการเมืองอีก อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นักวิชาการนะครับก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะตัดสินใจอย่างไรนะครับจะยกเลิก โควิดที่เป็น ยูเซปนะครับในช่วงที่การแพร่ระบาดจำนวนผู้แพร่ผู้ติดเชื้อเนี่ยยังอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ไหมนะครับหรือว่าจะเลื่อนวิธีการอย่างนี้ออกไปก่อนนะครับรอจนกระทั่งประกาศเป็นโรคประจำถิ่นก่อนนะครับ แล้วถึงจะ ใช้ในเรื่องของยกเลิกของ ยูเซปของโควิดเข้ามานะครับ สิ่งที่ ต้องเตือนกันไว้นะครับก็คือคำพูดตามที่คุณหมออุดมคชินทร์นะครับที่ปรึกษาสบคบอกไว้ว่ายังไงประชาชนจะต้องดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าภาครัฐจะดูแลเรามากขนาดไหนนะครับก็ไม่เท่ากับ ที่ประชาชนต้องระมัดระวังดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ป่วยนะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ติดโควิดนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตปกติได้นะครับในสถานการณ์ New Normal ใหม่ๆอย่างนี้นะครับก็คือระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับประเด็นการยกเลิก ยูเซป โควิดนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นไว้ ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับหรือว่าต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเช่นกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทุกช่องทางของข่าว Channel ครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงของขยายประเด็นข่าวนะครับรวมถึงช่วงอื่นๆของข่าว Channel ต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมณัฐรินทร์ศรีเลิศขอลาไปก่อนสวัสดีครับ